ช้าวันที่2นะครับตอนนี้เวลา6โมง20นาทีเรามาดูผ้าที่ขึ้นกันที่บึงหนองทะเลนะครับซึ่งมีพี่ๆที่เขาอยากมาดูบรรยากาศสวยๆที่นี่เยอะแยะเลยนะครับก็เดี๋ยวเราหันไปดูทางนู้นนะครับผ้าที่กำลังขึ้นดูภาพสะท้อนน้ำกำลังสวยเลย ก็ที่หนองทะเลเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่มสลับกับเนินเขานะครับแล้วก็มีฝนตกตลอดทั้งปีเลยเลยทําให้มีแหล่งน้ําธรรมชาติเนี่ยไหลอยู่เรื่อยตลอดเวลานะครับทั้งปีเลยนะครับแล้วก็ป่าที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่ก็เลยเหมาะกับการท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วก็ทำกิจกรรมเชิงธรรมชาติแบบนี้สุดๆเลยนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือเหมาะกับทริปสโลลฟ์แบบนี้มากๆเลย <laughs> ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าถ้ามาในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับในช่วงนี้เนี่ยต้นดอกจิกเนี่ยก็จะบานสีแดงแล้วก็ร่วงลงบนพื้นคือพื้นน้ำพื้นอะไรแเนี่ยจะเห็นเป็นสีแดงเลยสวยมากๆครับก็ใครที่อยากจะเห็นดอกจิกบานสวยๆนะครับแนะนำว่าให้วางโปรแกรมมาเอาช่วงนั้นนะครับพอออกมาจากบึงหนองทะเลครับดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆแล้วเราก็หิวเราก็แวะมาที่ ร้านค้าชุมชนนะก็คือคาากาเฟ่อะไรนี่แหละมีปลาต้มโกบมมีไก่ย่างด้วยก็ห่างจากชุมชนขับรถออกมาประมาณ5นาทีเองก็เดี๋ยวเราขอสั่งอาหารก่อนแล้วเดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟข้างใน a later few moments พอช่วงสายๆแบบนี้หลังจากที่เราไปกินกาแฟอาหารเช้าแล้วก็กลับไปอาบน้ําแต่งตัวมาที่นี่ก็มีกิจกรรมให้เราทำอีกนะครับก็คือกิจกรรมเพ้นผ้าหรือทําผ้าบาติกนั่นเองนะครับมีลายมาให้เลือกนะครับดีมากเลยเพราะว่าถ้าถ้าให้วาดเทียนเองนี้น่าว่าจะเรียบร้อยดอกไม้อ่แบบง่ายนี่เหมือนกันครับ เป็นสีสันอันนี้ก็สีสันได้แย่แหละอยู่ที่จินตนาการของเราจินตนาการของเราเราต้องการใส่สีอะไรเราจะไ yeah. ด,ด pues oh. ้เลยอืมเราต้องใช้เวลากับมันถ้าเกิดเาใครต้องการจะริ่ขั้นตอนเลกๆเลยก็ ต้องไปที่เลุ่มเลยเียนนั้นอย่างน้อยครึ่งวันอย่าได้นี้หนึ่งกลเพราะว่าเราต้องเขียนเขียนคือทําตั้งแต่ลงดรนสอนเลยทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่ตัดไม้เลือกไม้อ่าแล้วก็ตอกอันนี้จริงตอนเรียนซัมเมอร์พี่ทําแบบนี้จริงจจ้าเขาเอาไม้มาปุ๊บแล้วก็มานั่งตัดมาตอกใช่ครากราบแต่ตอนนั้นเลยเดี๋ยวให้คนครูเทสให้ดูสักหนึ่งหนึ่งดอก เทสอันนี้ก็ได้ครับเทสของผมเลยก็ได้ <laughs> อันนี้คือคือกดดันแล้วนะครับว่าตัวแรกที่คุณครูทําไว้เนี่ย ค่อนข้างดูดีเลยแล้วเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับน,นี่คือสองตัวแล้วเนี่ยเป็นเป็นการเปรียบเทียบใช่ครับที่ตัวที่สองและนี่คือดาวทะเลนี่เป็นหอยนี่เป็นสาหร่ายมันมัน,มนซอสกันใครใช่มันมาเป็นคู่นนหางไงตัวนี้มีหาอ๋อตอนแรกก็เธอไม่ได้บอกอาจารย์เลยตธอได้บอกว่าปลาอะไรมีซอสตัวยาวจังวะเอาปลาตัวใหญ่ไว้เอาสองตัวเธอไม่นดาบอกปลาที่ว่ามันมีปงาการันต์นิด แม่เรียนหัวมึงแล้วแม่เรียนหัวมึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มยังู่พหรือว่าให้ลงสีแล้วแปลว่าดาวที่มีสีแดงตรงนี้ ใช่คือเราสีใช่รูสีเหลือทั้งหมดตรงนี้เราจะเต้มเป็นเป็นสีชมพูผมผมเป็นลายนี้นะครับมีปลาสองตัวอันนี้คือดาวทะเลแล้วก็น yes ี่คือเป็นหอยแล้วก็นี่จะเป็นสาลายก้อนหินข้างล่างนี่เราจะเป็นดินทรายนะครับแล้วก็นี่เป็นน้ำทะเลเนาะเรามาดูกันคาที่กูบอะ กิจกรรมวันนี้นะครับผ้าบาติกเรามาใช้จินตนาการให้เต็มที่นะครับแล้วแต่เรามองมันแบบไหน,นครับอาจารย์ถามคุณครูอย่างเดียวเลยอ่านี่น,นี่นี่ก็เปิดลิฟ์เวอร์เลนอีกแล้ว เลค,ครับหลังจากที่เราได้ปลดปล่อยจินตนาการกันอย่างเต็มที่นะครับก็ถึงเวลาสาคัญของเราอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือการทานอาหารที่ยังตืนวันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากเมื่อวานนิดนึงก็คือวันนี้เราจะทานอาหารของชุมชนเลยเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับเมนูก็จะมีผักสดต้มกะทินี่อ่าครับแกงไก่หยวกกล้วยแกงส้มปลาออดิบนะครับปลาเค็มทอดใช่ไหมฮะปลาเค็มแล้วก็ าน้ำชุบคลีเซแล,แล,แลแ้วก็ไข่เด <canvas S 1> ียว One hour later เรียบร้อยอาหารเกลี้ยงสะอาดแถมเอากลับบ้านไปด้วยนะครับเพราะว่าอร่อยมากก็เลยขอใส่ถุงกลับบ้านไปกินดีนะฮะโอเคร <Brasil> ครับเป็นยังไงบ้างกับทิปซาโลไลท์แบบคันที่บอยวันนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้สิตั้งแต่เมื่อวานวันนี้เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนที่ชุมชนบ้านหนองทะเลเนี่ยมีทั้งทายเรือล่องคลองเล่นน้ําเย็นสบายสวยๆบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็มีที่พักที่บรรยากาศดีมากถ้าเราตื่นเช้าเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็มีจุดที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆด้วยแถมก่อนกลับยังมีกิจกรรมทาผ้าบาติกด้วยฝีมือของเราเองเนี่ยมานั่งรีแลกมานั่งวาดภาพระบายสีกันไปนะครับและสําหรับใครที่อยากจะมาสโลลฟ์แบบพวกเรานะครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่ตาสามารถติดต่อได้ที่ เบอร์0 6 1 2 8 0 1 0 1 4หรือ0 8 3 6 4 1 0 0 3 8ครับในเพจนะคะชุมชนท่องเที่ยวบ้านหนองเทะเลครับก็ะคะใครที่จะมาเนี่ยครับ ถ้าให้สะดวกที่สุดก็คือโทรมาสอบถามก่อนแล้วก็หรือติดต่อมาในเพจก็ได้นะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนตะเหนของท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยก็คือการที่มีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับฤดูกาลแล้วก็สภาพแวดล้อมณขนาดนั้นนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาพี่ตาไปก่อนนะครับาะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะโอเคกันเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับได้ะได้แต่กับข้าวอร่อยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจากชุมชนเนี่ยเราจะเดินทางกลับภูเก็ตกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ทั้งคันก็เริ่มเราค่อยจะปิดกันไปแล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะไปแวะร้านกาแฟสวยๆอีกสักหนึ่งร้านก่อนเดินทางกลับกันนะครับ A few moments later เราอยู่ที่ไหนจ๊ะบูทาราอ่าไม่ใช่บูทาเลเหรอใครบูทารีบูทาราเป็นเป็นร้านคาเฟ่ cafe and r e s t a u อ a n t และทำไมเราถึงมาที่นี่ร้านสวยวิวดีเพิ่งเปิดใหม่เอาความจริง ร้านของร้านของเพื่อนเดี๋ยวไม่ได้บอกเพื่อนทีนะว่าจะมาคือมามาเซอร์ไพรส์แล้วเดี๋ยวโดนเซอร์ไพรส์กลับเพราะเพื่อนไม่อยู่เจอเพื่อนนะคะเพื่อนอยู่ร้านค่ะน่าจะชงเองด้วยนะคะไปกันค่ะเรียกชื่อก่อนเรียกชื่อมาแต่ไกลเลยเราเรียกว่าพี่เป้ก็ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะเฮ้ยต้องน่ารันจี๊ กับไฟแล้วดีดนะฮะกอนจากกันไปนะครับสำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับสไ r i b e กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต่อคันที่บอยและทีมงานที่เหลือนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไล้เจเกันนคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า